อีกสักครู่ขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถธรรมดาที่285รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทราผู้โดยสารเป็นโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนำสิ่งของสำคัญท่านข้ามรอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่3ครับ
ถึงแล้วจ้า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ชุมทางรถไฟคลอง 19 นะคะ และต่อจากนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ที่พักของเราค่ะ ตามมาเลย ไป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 
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป สอนชาวบ้านทำตุ๊กตาการบูกันนะครับ เราไปกันเลยดีกว่าไหม ไปครับผม ไปไปครับ ไปสิครับ ไปสิครับ
ไปกันแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านไอ้นี่ที่เราจะมาสอนแล้วนะคะแดดร้อนกำลังดีเลยเราเข้าบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมจ้า ค่ะ ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่บ้านของคุณกนิษฐาแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเริ่มสอนทำตุ๊กตากระบุนกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ตอนแรกนะ ก็เริ่มจาก ตัดก่อนตัดถุงเท้าก่อน
เว้ยข้าน้าเห็น
ตัดแค่ครึ่งเดียวนะ นะคะ ตัดเสร็จแล้วไหน อันนี้ล่ะ ตัดถุงเท้าก่อนนะตัดครึ่งเลย
เอากันครึ่งเลยครึ่งเลยครึ่งมือตัวเองก็ มันหนักมาก ไม่เป็นไร
เอามา
รัดตรงไหน
นี่ใช่ไหมเสร็จแล้ว
มันยากรัดตรงไหน
นั่งหมุน ตรงยัง
เอาอันนี้รัด
ตาจ้า
ตาแค่นี้พอ
พอแล้ว
น้องไม่เล่น
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ใส่การบูนเสร็จแล้วจ้า
น้อยไป แต่พอร้องไห้ก็
สวยไหม
ดูคนละฟัง
อันไหนชูหน่อย